ทีมงานอีกสองท่านนะครับน้องมุกน้องนาม ขอบคุณนะครับสำหรับตัวของรางวัลครับที่มอบให้กับเด็กน้องบิ๊กของเรา
แหม คุณผู้หญิงคุณผู้ชายจูจีกันไม่เกรงใจดิฉันสองคนเลยนะเจ้าคะดิฉันสองคนเนี่ยก็อยากเหมือนกันนะเจ้าคะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
นี่ นี่อยากอะไรพูดจาน่าเกลียดอ่ะ
อยากมีความรักเจ้าค่ะแหมคุณผู้ชายก็คิดมาก
อ๋อ แหม ก็เธอพูดซะมันไม่กระแจงไอ้กระชากแช่ง
อย่างนี้ล่ะพี่คุณอา คนไม่รู้จักอายบ้าง
นี่ อายใครนะเขาเพิ่งมา
นี่ขนาดมีลูกด้วยกันแล้วนะ
ลำดวนพี่มีความสุขคนเรามีความสุข
น้องน้องบิ๊กลงมารับรางวัลเลยทีเดียว ลงหลังไปข้างเลย
เดี๋ยวพี่มานะ
หลังไปข้าง
เออ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
อ่าน้องฝ้ายด้วยน้องฝ้ายด้วยครับ
อ๋อครับ เวลาขอเวลาหาค่านมแป๊บนึง ตรงไหนตรงไหน อ๋อ อ๋อลงไปข้างล่างอ๋อโอเคครับ
เอามาลงมาข้างล่างเลยครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เอาอีกสองคนนั้นเล่นไปก่อนเลยจะพูดจะร้องอะไรก็พูดไป
ก็ไม่มีใครเรียกหนูเลยอ่ะ
อ้าวเรียกแล้วเรียกนั่งล่างตรงนี้ก่อน เอาละครับเดี๋ยวใจรอสักนิดนึงครับ ตอนนี้ครับขอเวลานิดนึงครับไม่นานเกินรอก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ้าภาพนะครับ
มอบรางวัลให้เด็กน้องบิ๊กนะครับ พร้อมด้วยน้องฝ้ายครับศิลปินทีมงานทั้งสองท่านนะครับ
เออดีๆลองดูเดี๋ยวถ้าลื่นล้ม
คุณผู้ชายคุณผู้หญิงเขาไม่ฝากให้หนูสองคนบ้างหรอคะ จริงสิ
เออเดี๋ยวฉันแบกเดี๋ยวฉันแบกให้นะ
ไม่มีเลยเหรอเจ้าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แตก
คุณผู้ชายพูดแล้วนะเจ้าคะ
เพิ่มเงินเดือนให้นะ
นี่ ลำดวนพี่อาจได้มีความสุขมากที่สุดเลยนะรู้หรือเปล่าที่พี่มีลำดวนที่อยู่เป็นคู่ชีวิตอยู่กันมา จะมีพญารักด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายหน้าตานี่น่ารักและลูกเราก็มีบุญด้วยที่เกิดวันเดียวเดือนเดียวกับราชธิดาน้อยของพระองค์พระมหากษัตริย์ศรีวิชัย
ไม่นั่นสิจ้าแต่พูดถึงองค์ราชธิดาน้อยแล้ว ก็นึกถึงองค์หญิงเบญจมาศประสูติองค์ราชธิดาน้อยมายังไม่ได้เห็นหน้าตาลูกเลยนะจ๊ะพี่
เออ ลำดวนพูดถูกเอาแบบนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่เนี่ยจะจะนำพาราชธิดาน้อยไปเข้าเฝ้าฟ้าหญิงเบญจมาศได้เชยชม
ก็ดีเหมือนกันจ้ะพี่
ส่วนลำดวนอยู่ดูแลลูกที่บ้านเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมานะ
รีบไปแล้วรีบกลับเดี๋ยวลำดวนอยู่ที่นี่
เอาเอาราชธิดามาให้ฉัน
จะทำกับข้าวรอพี่นะจ๊ะ
บอกลำดวน น้องอยู่บ้าน อยู่บ้านนะเมียจา ที่จะนำราชธิดา ไปเข้าเฝ้า
รีบไปรีบมานะ
เดี๋ยวจะรีบมาดูแลคุณหญิงด้วย
และแล้วคุณอาจก็บอกให้ลำดวนครับดูแล
เลี้ยงลูกให้ดีนะ จะรีบมา
ลูกตุยครับส่วนเขาก็จะพาพระราชธิดาเดินทางขึ้นเฝ้า